สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสี่นาฬิกาเศษๆนะครับ ช่องตองพรพรหมมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เป็นข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นเพจรัฐบาลได้ลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพจไทยคู่ฟ้าครับ ขึ้นข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีห่วงประชาชน ได้รับผลกระทบ พายุฤดูร้อน กำชับหน่วยงานรับมือพร้อมเร่งฟื้นฟูหลังน้ำท่วมใต้คลี่คลาย ชมและฟังรายละเอียดครับ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเพจไทยคู่ฟ้า ลงข่าว นายกห่วงประชาชนได้รับผลกระทบ พายุฤดูร้อนกำชับ เตรียมพร้อมรับมือสั่งเร่งช่วยเหลือฟื้นฟูหลังน้ำท่วมภาคใต้คลี่คลาย อันนี้เป็นสองข่าวรวมกันนะครับ ข่าวแรกก็คือ นายกกำชับหน่วยงาน เร่ง รับมือช่วยเหลือผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด นี้ ในขณะเดียวกันก็สั่ง เร่งช่วยเหลือ ฟื้นฟูหลังน้ำท่วมภาคใต้ ซึ่งภาคใต้ เมื่อสัปดาห์ก่อนน้ำท่วมไปแล้วนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ห่วงใยประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกซึ่งจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในระยะนี้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมป้องกันและ ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร พร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมการรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที โดยเฉพาะการแจ้งเตือนให้ประชาชนทราบทันต่อเหตุการณ์ และขอให้ประชาชนติดตามการแจ้ง การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจากส่วนราชการอย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกัน ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วม ในจังหวัดนราธิวาสเริ่มคลี่คลายเข้าสู่สภาสภาวะปกติ โดยได้สั่งการให้ จังหวัดเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเร่งเข้าสำรวจความเสียหายซ่อมแซมบ้านเรือนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมรวมทั้ง ทำความสะอาดสถานที่ราชการต่างๆ อันนี้ก็เป็นเพจไทยคู่ฟ้า โพสต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับวันที่เจ็ดที่แปดนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ระมัดระวัง จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในช่วง เจ็ดถึงแปด นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ